นิตยสารศักดิ์สิทธิ์เป็นผู้จัดสร้าง ปีสองห้าสามหก สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมจะมาพูดถึง เหรียญห้ารอบพรรษานะครับ มหาเมตตาบารมีสุสานไตรลักษณ์ลำปางสองห้าสามหก เป็นเหรียญของหลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ ในกรอบหลุยนะอริยบทท่านก็คือ เป็นเหรียญที่ได้แรงบันดาลใจจากคุณกมลเอกมโนชัย ในปีสองห้า สามห้านะครับ ที่ได้มีการ เข้าไปกราบสักการะหลวงปู่เกษมเขมโก หรือหลวงพ่อเกษมนะครับ และได้ถ่ายภาพไว้เป็นที่ระลึก จนทำให้เกิดมีการสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าสมัยก่อนนิตยสารศักดิ์สิทธิ์เนี่ยนะครับ ก็ได้มีการทำนะแจกพร้อมกับนิตยสาร นะครับคือแนบมากับนิตยสารเลยนะครับ เป็นของแถมนะครับให้กับผู้ที่ซื้อนิตยสารศักดิ์สิทธิ์ในขณะนั้นเนี่ยนะครับก็จะมี อักษรคำว่าสคสลากลมๆเล็กๆที่ผมชี้อยู่นะครับเป็นอักษรที่ดาบ เป็นอักษรดาบนะครับเป็นตัวอักษรค่อนข้างที่จะเรียวนะครับเดี๋ยวผมจะขยายให้เพื่อนๆดูนะ ต้องบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงนะครับ อ่า น่าจะเป็นการชุบดำหรืออบดำนะครับอ่าเป็นเหรียญค่อนข้างสี่เหรียญค่อนข้างใหญ่ อยู่ในกรอบหลุยก็คือเกิดจากแรงบันดาลใจของคุณกมลเอกมโนชัยผอ.ในขณะนั้นนะฮะได้เข้าไปกราบสักการะหลวงปู่ และก็ได้ขอถ่ายรูปหลวงปู่นะครับ นะ ไว้เป็นที่ระลึกนะครับ เพื่อที่จะนำมาลงนิตยสาร หลังจากพระหลังจากภายนั้นไม่นานก็ได้จัดสร้างเหรียญรุ่นนี้ขึ้นมานะครับแล้วก็นำไปให้หลวงปู่ หลวงพ่อเกษมเขมโกเนี่ยเป็นผู้ปลุกเสก ต้องบอกก่อนนะครับว่าเหรียญรุ่นนี้เมื่อก่อนเนี่ยไม่มีราคา แต่ปัจจุบันนี้ต้องบอกว่าถ้าสภาพนี้นี่ ห้าร้อยอัพนะครับ ถึงแม้จะเป็นเหรียญ นิตยสารจัดสร้างก็คล้ายๆของเหรียญเหรียญของหลวงพ่อกัน วัดพระญาตินะครับที่เหรียญนิตยสารศักดิ์สิทธิ์ หรือ หรือนิตยสารสายศิลป์เป็นผู้จัดสร้างที่เราเห็นกันอยู่ นะครับในสายพระของอยุธยาก็คือหลวงพ่อกันวัดพระญาตินะครับ ก็มีราคาสูงนะครับ ห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทในบางรุ่นนะครับที่นิตยสารสายศิลป์ หรือนิตยสารศักดิ์สิทธิ์ในขณะนั้นนะครับ ทำออกมาก็จะมี หลวงพ่อเกษมและหลวงพ่อกัน นะและยังมีหลายครูบาอาจารย์แต่ที่เท่าผมเห็นนะเท่าที่ผมเห็นก็ จะมี หลวงพ่อกันแล้วก็หลวงพ่อเกษมนะครับ สำหรับเหรียญนี้ต้องบอกเป็นสภาพเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ ต้องบอกว่าเป็นเนื้อทองแดงชุบหรือว่าอบอ่าอบสีดำนะครับอยู่ในกรอบหลุยนะครับก็เป็นเหรียญที่ปัจจุบันก็ มีราคาขึ้นมานะครับ ก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นพระที่น่าเคารพน่าบูชาเป็นอย่างมากนะครับหลวงพ่อเกษมเขมโกตัวผมเองก็ต้องบอกเลยว่าเคารพท่านเป็นอย่างมากเพราะท่านเองก็เป็นสหายธรรม นะครับ กับหลวงปู่ดูวัดสแก ได้สมญานามจากหลวงปู่ดูว่าเป็นพระตาเพชรนะครับเป็นพระตาเพชร นะฮะ ครับลองชมกันอีกครั้งนะครับสำหรับเหรียญเก้นี่ผมยังไม่เห็นนะครับยังไม่เห็น ต้องบอกนิดนึงว่าเป็นเหรียญที่ ออกแบบค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับ ด้านหลังก็จะเขียนว่า ห้ารอบมหาเมตตาบารมีสุสานไตรลักษณ์ลำปางสองห้าสามหก ตัวอักษรวงกลมเนี่ยนะครับ ก็จะเขียนว่าเป็นตัวย่อของ นิตยสารศักดิ์สิทธิ์สคศลานะครับถ้าเพื่อนๆเจอก็ เช่าหาเก็บไว้ได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ ก็ถือว่าผ่านพิธีหลวงปู่ปลุกเสกนะครับชัดเจน เมื่อก่อนไม่มีราคานะครับปัจจุบันนี้ก็เล่นหากันสวยๆก็หลายร้อยบาทอยู่นะครับ นะครับ ถ้าเพื่อนๆเจอในราคาที่ไม่แพงสวยๆรายละเอียด คมชัดเนี่ยนะครับ รายละเอียดคมชัด สภาพสวยๆแบบนี้ก็ซื้อได้นะครับ ก็ปัจจุบันเองหลวงพ่อเกษมราคาก็ขยับกัน ขึ้นมามากหลังจากที่มีเซียนใหญ่ นะครับ นำมาไลฟ์นำมาโชว์กันนำมาศึกษา นะฮะ ก็ปัจจุบันก็มีการขยับกันขึ้นไปมากสำหรับเหรียญเก๊เองนี่ผม ยังไม่เคยเห็นนะครับ ยังไม่เคยเห็นสำหรับรุ่นนี้ นะครับ ก็ต้องบอกว่า ถ้าเพื่อนๆเจอในราคาที่ไม่แพงเช่าได้นะครับ สองสามร้อยบาทเนี่ยเช่าได้เลย สวยๆก็ไม่เกินห้าร้อยบาทเนี่ยนะครับ มีการจัดสร้างจริงๆนะครับจากผอ.กมลชัย จากผอ.กมลเอกมโนชัยนะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญที่ผอ.ได้ถอดแบบมาจากรูป ที่ถ่ายเอาไว้เมื่อตอนครั้งไป กราบไหว้หลวงปู่ หลวงพ่อเกษมเขมโกนะครับ สำหรับคลิปนี้ถ้าเพื่อนเพื่อนคิดว่าพอมีสาระก็กดติดตาม หากคิดว่าไร้สาระก็ ขอให้ข้ามไปนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ